สวัสดีครับ Short on Site วันนี้พาคุณผู้ชมมาติดตามความคืบหน้าโครงการทางยกระดับอ่อนนุชลาดกระบัง ที่เป็นโครงการก่อสร้างสะพานรถยนต์ยกระดับตามแนวถนนลาดกระบังและถนนหลวงแพ่งของสำนักการโยธา KrungthepMahaNakhon ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งโครงการแก้ปัญหาการจราจรขนาดใหญ่ที่หลายคนเฝ้ารอใช้งาน แล้วก็ยังต้องผ่านเหตุการณ์อุปสรรคอะไรต่างๆมามากมาย ส่งผลให้เกิดความล่าช้ามาเรื่อยๆจนถึงตอนนี้เลยนะครับ โครงการแห่งนี้เขาก็ออกแบบเป็นทางยกระดับขนาด สี่ ช่องจราจร ไปกลับฝั่งละ สอง ช่อง มีความยาวรวม สามจุดห้า กิโลเมตร พาดข้ามทางแยกที่มีการจราจรแออัดในย่านนี้ถึง สี่ แห่ง โดยมีบริษัทกิจการร่วมค้าธาราวันนภาเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง และมีมูลค่าโครงการรวมประมาณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสี่ ล้านบาทครับ ทางยกระดับนี้ก็เริ่มก่อสร้างมาตั้งแต่ช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนจะเกิดเหตุการณ์ชิ้นส่วนสะพานที่กำลังเตรียมร้อยลวดสลิงขาดและถล่มลงมาหนึ่งช่วงในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากนั้นในเดือนกันยายนปีถัดมาก็มีเหตุรถกระบะขับหลงขึ้นไปเพราะไม่มี barrier กั้นทางขึ้นจนตกลงมาเสียหายหนักอีกด้วยนะครับ ซึ่งเหตุการณ์ทั้งสองครั้งนั้นก็ส่งผลให้งานก่อสร้างต้องหยุดชะงักลงนานร่วมปี เพื่อทำการตรวจสอบมาตรฐานความปลอดภัยใหม่ ก่อนจะกลับมาดำเนินการสร้างต่อได้จนถึงปัจจุบัน แต่ก็มีความก้าวหน้าสะสมช้ากว่าแผนงานมากๆ โดยจุดที่ถล่มลงมาเมื่อ สอง ปีก่อน จนตอนนี้ก็ยังไม่ได้สร้างกลับคืนเลยครับ และจากเหตุการณ์ที่ว่ามาทั้งหมดทำให้ล่าสุดแม้จะก่อสร้างมาแล้วเกือบ สี่ ปี แต่การก่อสร้างสะพานแห่งนี้ก็ยังดำเนินมาได้แค่ประมาณครึ่งเดียว ล่าช้าจากแผนเดิมที่มีกำหนดเสร็จปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างชัดเจน จนตอนนี้ก็ยังไม่มีการประกาศออกมาว่าจะสามารถเปิดให้ใช้งานได้จริงเมื่อไหร่ แต่ถึงยังไงก็ขอให้ทางโครงการยึดมั่นในความปลอดภัยเอาไว้ก่อน โดยเราก็หวังว่าทางยกระดับแห่งนี้จะสามารถดำเนินการต่อไปได้อย่างราบรื่น จนกว่าจะเปิดใช้งานได้ในท้ายที่สุดนะครับ ชมจบแล้วก็ฝากช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ช่อง BangkokOnSite เพื่อจะได้ไม่พลาดชมการอัปเดตโครงการอื่นๆที่น่าสนใจในตอนต่อๆไปด้วยครับ ขอบคุณครับ